เย็นสบายเนาะ เปลี่ยนมุมซะหน่อย <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมนะผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับก็คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ท่านผู้ชมมากเลยทีเดียวใครที่หลงเข้ามาหรือว่าตั้งใจเข้ามาชมนะครับ โอ้โหรับรองครับคลิปนี้จะเปลี่ยนชีวิตท่านผู้ชมไปตลอดกาลนะครับ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ท่านผู้ชมโอ้โหนี่เรื่องจริงนะ เรื่องจริง การมีโรคมันก็เกิดได้2สาเหตุครับหนึ่งเราสร้างมันขึ้นมา โดยที่เรานั้นไม่รู้นะครับเราสร้างขึ้นมาสอง ซวย <laughs> ซวย นะครับมีแค่2อย่างเท่านั้นนะครับเราสร้างมันขึ้นมาสองซวยครับ ซวยอย่างเช่นเป็นฝีในสมอง แข็งแรงมาก อยู่ๆเป็นฝีในสมอง เอาเข้าไป รักษากันยังไงเนี่ย ก็ต้องมีการผ่ามีเจาะมีดูดนะครับเนาะอันนี้ก็โชคร้ายจริงๆนะครับ สร้างมันขึ้นมา สร้างมันขึ้นมาจากอะไรจากการกิน มันจะมี3อย่างครับที่สร้างมันขึ้นมาครับ อารมณ์อากาศอาหารไอ้3อย่างออ่างนี่แหละจะสร้างโรคครับท่านผู้ชม โดยส่วนมากแล้วนะคนไทยจะเกิดจาก อาหารกับอารมณ์อากาศนี่ ก็ติดนะฮะแต่ว่าน้อยน้อยกว่าอาหารกับอารมณ์ อารมณ์กับอาหารนี่สุดยอดแล้วนะครับมันสร้างโลกนะฮะแต่วันนี้ท่านผู้ชมโคตรโชคดีที่เข้ามาพบกับคลิปนี้นะครับ ดีมากๆนะครับ ผมจะแนะนำท่านผู้ชมอย่างนี้ อาหาร เราอยากมีชีวิตที่ไม่มีโรคคนบางคนนะ พูดไปก็ไร้ประโยชน์เพราะยังไม่เคยป่วยถึงป่วยก็ป่วยเล็กๆน้อยๆรอจนกว่าสะสมมันจะป่วยมากขึ้นนั่นแหละถึงจะรู้ว่าโอ้โหไม่น่าเลยคำว่าไม่น่าเลยนี่มันเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ อาหาร เราไม่ควรกินอาหารเกิน3มื้อแล้วถ้าใครกินแค่2มื้อโคตรดีนะครับ กินเข้าไปเถอะอะไรก็กินเข้าไปนะครับ แต่อย่ากินเยอะเกินอย่ากินบ่อยเกินเยอะกินเยอะได้ไหมกินเยอะได้ครับ1มื้อกินเยอะได้เลยนะครับมื้อ เช่นมื้อกลางวันหรือมื้อเช้ากินเยอะได้เลย มื้อที่2นะครับอาจจะเป็นมื้อเย็นหรือมื้อเที่ยงก็กินเยอะได้เลยนะครับ ใครทนไม่ไหวกิน3มื้อได้ถ้าทำงานหนักนะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานหนักคุณแบบใช้ชีวิตหลั่นล้าสบายๆกิน2มื้อพอนะครับ2มื้อนะครับ อะไรก็กินไปเถอะกินไปนะครับไม่ต้องสนใจอะไรนะครับกินเข้าไป กินเนื้อสัตว์เยอะเกินกินผักน้อยเกินเดี๋ยวมันก็มีผลเองนะครับท้องผูกบ้างอะไรบ้างเราก็จะรู้ไปเองนะครับเพราะฉะนั้นกินให้มันถัวเฉลี่ยกันนะครับเนื้อสัตว์กับผักก็ควบคู่กันไปนะครับผลไม้อะไรก็ว่ากันไป คราวนี้ส่วนสำคัญไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับมนุษย์เรามันจะเกิดน้ำย่อยออกมาทั้งหมด เที่ยงวัน 6 โมงเย็น ไล่ไปเลยแล้วกันเอา6 โมงเช้าเที่ยงวัน6 โมงเย็นเที่ยงคืนมันจะออก4รอบนะครับ6 โมงเช้า เที่ยงวัน6 โมงเย็นเที่ยงคืน4รอบ ถ้าหลับอยู่ไม่เป็นไรนะครับถ้าหลับอยู่ไม่เป็นไรมันไม่เกิดการบดเคี้ยวมันยังไม่ออกนะครับน้ำย่อยนะครับ ไอ้น้ำย่อยนี่แหละตัวดีนะครับมันส่งผลให้เราเป็นอะไรนู่นนี่นั่นมากมายนะครับเพราะฉะนั้นฟังให้ดีนะ เมื่อน้ำย่อยเรารู้แล้วมันออกเที่ยงนะครับ6 โมงเย็นถูกไหม แล้วก็ไปเที่ยงคืนถูกไหมครับมันจะเริ่มต้นนะ6 โมงเช้านะครับเที่ยงวัน6 โมงเย็นแล้วก็เที่ยงคืนมันจะวนออกอย่างนี้นะครับโดยธรรมชาติของมนุษย์นะครับ พอมันจะออกมันจะมีอาการท้องร้องครับคืดขาดคืดขาดนั่นแหละครับ ไอ้ช่วงนั้นเราต้องกินแล้วนะครับมันร้องเนี่ยมันบอกเราแล้วนะครับร่างกายมันบอกแล้วกูหิว ถ้ามึงไม่กินแล้วกูจะปล่อยน้ำย่อยไปนะพอน้ำย่อยมันไม่โดนอาหารมันจะไปโดนกระเพาะโดนลำไส้นะเอาแล้วครับมันจะมีอาการระคายเคืองปล่อยไว้นานๆเป็นแผล เป็นที่มาของโรคกระเพาะนะฮะ เป็นแผลในกระเพาะกรดไหลย้อนพวกนี้นะครับมันจะบอกเรานะครับคราวนี้ เวลาเรากิน พอมันเตือนเรานะครับเราก็ต้องกินให้เป็นเวลานะครับเช่นเราจะกินไม่เกินบ่ายสองนะครับบ่ายหนึ่งกินได้เลยนะครับกินเข้าไปนะอย่าไปเลยนะฮะถ้าเลยไปถึงบ่ายสองเมื่อไหร่เป็นเรื่องแล้วนะครับแล้วก็กินเข้าไปนะครับพอกินเสร็จปุ๊บแล้วก็พักไปแล้วไม่ยาวทำนู่นทำนี่พอไปถึง6 โมงเย็น มันก็จะเริ่มเตือนเราอีกแล้วเราก็จะไปกินประมาณ1 ทุ่มไม่เกิน2 ทุ่ม1 ทุ่มไม่เกิน2 ทุ่มนะแล้วก็กินช่วงนั้น มันก็จะอยู่ละจากนั้นเราก็จะหลับนะไปหลับประมาณ 4-5 ทุ่มช่วงเที่ยงเราหลับไงไม่เกิดการบดเคี้ยว น้ำย่อยไม่ออกนะครับ คือถึงจะออกเราก็หลับไปแล้วนะครับมันก็จะน้อยนะถ้าเราหลับเมื่อไหร่มันจะน้อยมากนะครับการเกิดน้ำย่อยนะครับ ไม่ส่งผลต่อกระเพาะในลำไส้เพราะมันน้อยจัดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมันไม่ไหวแล้วเที่ยงคืนแม่งน้ำย่อยออกว่าอาจารย์ทำไงผมไม่หลับว่ะผมนอนดึกอ้าว คุณก็ต้องกิน อะไรที่ไม่บดเคี้ยว น้ำย่อยจะออกต่อเมื่อการบดเคี้ยว อาจารย์ผมสอนมานะครับ แล้วกินอะไรที่ไม่บดเคี้ยวเช่นอะไรแลคตาซอยไวตามิลโยเกิร์ตอย่าบดเคี้ยวกินแล้วกลืนได้นะให้ผ่านลำไส้ไม่ผ่านกระเพาะ ผ่านลำไส้ไปเลยปื๊ดกว่าจะไปถึงกระเพาะเรียบร้อยย่อยสลายไปแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าบดเคี้ยวเมื่อไหร่เข้าลำไส้ใช่ไหมกว่าจะลงในกระเพาะกว่าจะไปถึงตรงนั้นนะครับไปถึงลำไส้ใหญ่ไปถึงไหนมันจะเกิดการบดเคี้ยวครับสมองมันจะทันรู้ทันทีเลยไอเนี้ยมึงกินเข้าไปแล้วบดเคี้ยวกูปล่อยน้ำย่อย เนี่ยครับแต่ถ้าไม่บดเคี้ยวน้ำย่อยก็ออกน้อยถึงจะออกน้อยไม่ออกมาแบบเต็มที่นะครับตรงนี้สำคัญเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมรู้แล้วอ๋อ ก็กินเข้าไปสิวะแล้วก็กินกินกินแต่ถ้าเกิดพอช่วงดึกเราหิวเราเปลี่ยน เป็นน้ำปานะน้ำปานะ น้ำปานะนี่แหละครับ คือ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนมานะครับว่ามนุษย์เรากินข้าวแค่1 มื้อถ้าทำงานหนักกินแค่2 มื้อพระพุทธเจ้าว่าไว้อย่างนี้นะครับ ทำงานหนักกิน2มื้อทำงานไม่หนักกินมื้อเดียวนะครับพระพุทธเจ้าลั่นไว้อย่างนี้นะครับแต่ปัจจุบันมนุษย์ซัดไป3มื้อ3มื้อไม่พอนะ1 2 3ยังมีช่องว่างตรงกลางอีก กินอะไรกันไม่รู้เรื่อยเปื่อยไปกินไปกินเข้าไปเป็น5-6มื้อเลย คำว่ากินหมายถึงเคี้ยวครับเคี้ยวปุ๊บน้ำย่อย สมองสั่งนะเคี้ยวปุ๊บน้ำย่อยออก เคี้ยวปุ๊บน้ำย่อยออกนะมีการเคี้ยวไหลกลืนเข้าไปนะครับน้ำย่อยจะออกนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านผู้ชมกินอาหารครบ3มื้อไปแล้วหรือถ้าเกิดใครดีมากกินแค่2มื้อนะมื้ออื่นๆที่มันอยู่ก็หิวอย่าไปกินอะไรที่ของขบเคี้ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย1ลูก ฝรั่ง1ชิ้นองุ่น1ลูกมันเกิดน้ำย่อยออกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นกินอะไรที่มัน ไม่เคี้ยวน้ำปานะเช่นนั่นแหละที่บอกและตะซอยไวตามิลโยเกิร์ต กินเข้าไปครับ อย่าเสือกไปแดกน้ำอัดลมนะครับตีด้วยกระโถนนะมาโถ เอาน้ำอัดลมไม่ต้องเคี้ยวเอาอย่าไปฉลาดน้อยสินะน้ำอัดลมมันส่งผลให้เกิดแก๊สเกิดกรดในกระเพาะนะครับนะแล้วก็จะทำให้เราแย่นะครับอ่ะมาถึงตรงนี้เข้าใจกันแล้วว่าอ๋อการกินเนี่ยเรารู้แล้วกิน1มื้อก็ได้ นะถ้าทนไหวกิน2มื้อก็ดีนะครับกิน3มื้อก็ไม่ค่อยดีหรอกนะฮะแต่ก็กินได้นะครับ3มื้อนะครับ แต่นอกนั้นอย่ากินของขบเคี้ยวอย่ากินเล่นนะครับไปซื้อเลมาสักอันนึงกินเรียบร้อยจบน้ำย่อยออกแน่นอนนะครับ อย่ากินของขบเคี้ยวเมื่อเรากินอาหารไปแล้วนะครับเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับ เมื่อเรากินอาหารเข้าไปแล้วในแต่ละอย่างนะครับไออาหารพวกนี้นะครับจะทำให้เกิด กรดอะไรเกิดกรดเข้ามานะครับเขาเรียกว่าอะไรวะนั่นแหละ น้ำย่อยนะพอน้ำย่อยเสร็จปุ๊บเกิดการกระบวนการย่อยอาหารนะครับมันจะเกิดก๊าซขึ้นมาตัวหนึ่งครับเขาเรียกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นะไอ้ก๊าซตัวนี้แหละแม่งเข้าอยู่ในกระเพาะ อืดท้องอืดแน่นโอ้ยกินท้องกินอะไรกินโอ้ยอีโนใช่ไหมอีโนจะได้เลอออกกินโซดาจะได้เลอออกมันก็ช่วยได้ในกระเพาะ นะกินขมิ้นกินขิงกินข่าเลอออกเว้ยช่วยได้ในกระเพาะเพราะลมพิษอยู่ในกระเพาะไงถูกไหมก็ช่วยได้ แต่ลมพิษนอกกระเพาะอันนี้ช่วยไม่ได้ ลมพิษที่อยู่นอกกระเพาะนะครับมันจะอยู่ตาม ลำไส้นอกลำไส้นอกปอดนอกอยู่ในตับอยู่ในปอดในนอกไส้มันไม่ได้อยู่ในกระเพาะมันจะไปอยู่ส่วนต่างๆครับตามร่างกาย ไอ้ลมพิษพวกนี้แหละไม่อันตรายนะผู้ชมมันจะสะสมนะครับหลายปีหลายปีหลายปีเข้าลมพิษพวกนี้ จะต่อให้เกิดโรคครับ บางทีเอาแล้วแม่งอยู่ๆแม่งอะไรวะหุดขึ้นมาเป็นตุ่มคันคันคันเป็นสะเก็ดเพชรสะเก็ดเงินไปเลยนะครับลมพิษดันออกมานะครับปากพุพองอุ๊ยเป็นไรวะร้อนในเต็มปากนั่นแหละครับ แก๊สกดในกระเพาะเยอะนะฮะในกระเพาะก็เยอะนอกกระเพาะมันก็เยอะอีกโอ้โหสะสมนะทำให้เกิดโรคนะครับบางคน สมมติแก๊สในกระเพาะมันเยอะใช่ไหม <coughs> มันก็ ดันครับทำให้เกิดโรคเกิดพิษนะครับคราวนี้ มันไปทำให้บางส่วนในร่างกายเราอักเสบเช่นกระเพาะอักเสบลำไส้อักเสบ อักเสบนานๆเข้านานเข้าปล่อยนานๆเข้าไม่รู้วิธีรักษา มันก็จะลุกลามไปเรื่อยครับหนักขึ้นหนักขึ้นกระเพาะทะลุลำไส้เป็นแผลสุดท้ายอาจจะไปถึงมะเร็งได้เพราะมันเกิดอาการอักเสบมากซ้ำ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 มะเร็งจะมาอะไรที่เกิดซ้ำๆนะครับ บางทีเนี่ยไปถึงขั้วหัวใจไปถึงปอดไปถึงตับนะครับเพราะไอ้ลมพิษพวกนี้มันดันเข้าไปเจอนะครับ มันก็ ต้องเอาลมพิษออกจากร่าง ซึ่งวิธีเอาลมพิษออกจากร่างผมมีสอนไว้แล้วที่พลิกชีวิต1 2 3 4ท่านผู้ชมเข้าไปดูได้เลยนะครับการเอาลมพิษออกจากร่าง เรารู้ใช่ไหมในกระเพาะเอาลมพิษออกยังไงแต่นอกกระเพาะเอาออกไงวะนะ มันก็ต้องใช้วิธีกดครับ ใช้ไม้อย่างที่อาจารย์ผมสอนเอาไม้กด กดตามลำท้องเนี่ยตามตัวนะอย่าให้ไปกดโดนซี่โครงนะครับกดมือไม้ไม่มีก็มือช่วยกดนะครับถ้าอยากดูรายละเอียดเชิงลึกเข้าไปที่พลิกชีวิต1 2 3 4 5นะฮะเดี๋ยวพลิกชีวิต6จะออกเร็วนี้นะครับ เมื่อลมพิษไม่มีในร่างกายนะโอ้โหร่างกายจะดีมากครับหน้าตาจะผ่องใสเพราะลมพิษมันไม่มีแต่ถ้าลมพิษเรามีนะครับโอ้โหเอาครับหน้าเป็นกระเป็นด่างสิวขึ้นอะไรสารพัด ลองดิลองเอาลมพิษออกจากร่างดิ ทำทุกวันนะฮะทำทุกวัน เวลาเรากด เราทำให้มัน กดตามลำไส้นะครับกดตามผนังพวกนี้นะนอกกระเพาะนะมันจะมีลมออกมาครับนั่นแหละลมพิษออกจากทางไหนอะออกจากทางปากทางจมูก หรือออกจากทวารหรือตดนั่นเองนะครับทำบ่อยๆครับจะเลยจะตด เนี่ยลมพิษก๊าซพิษจะออกนะฮะ <coughs> อย่าลืมใครอยากรู้รายละเอียดเชิงลึกเข้าไปดูพลิกชีวิต1 2 3 4 5นะครับอาจารย์ผมสอนอยู่นะครับซึ่งวันนี้ผมก็มาย้ำนะครับให้ท่านผู้ชมนั้น ได้รู้ว่า มันมีวิธีนะเอาลมพิษออกจากกายนะครับซึ่งคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะเกริ่นไว้ให้นะครับ นี่คือวิธีรักษานะให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวให้มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยการเอาลมพิษออกจากร่างกายด้วยการกินอาหารที่ถูกหลักนะครับ <coughs> อย่าลืมนะ กินอาหารนี่สำคัญนะโหพูดนานมากเลยเนี่ยอาหารนะเนาะ <laughs> อาหารนี่แหละนะตัวดีแม่งทำให้เราป่วยให้เจ็บนะครับต่อไปเป็นอารมณ์ อารมณ์เกิดจากอะไร รักโลภโกรธหลงเกลียดชิงชังขี้อิจฉาริษยาอะไรก็ไม่รู้นะฮะเกิดจากอารมณ์นะครับ โดนกลั่นแกล้งโดนโกงโดนกระทำซ้ำๆอกหักซ้ำๆคิดซ้ำๆซ้ำๆอ่ะโดนทำซ้ำๆทุกวันโดนพ่อแม่ด่าโดนเจ้านายด่าซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆโดนลูกน้องนินทาได้ยินซ้ำๆซ้ำๆเครียด พอเครียดเกิดอะไร <coughs> สมองเมื่อมันเครียดมันจะหดครับแล้วมันเนี้ยเส้นสมองเนี้ยพอมันเครียดมันจะหดแฟบ แฟบพอมันหดเสร็จปุ๊บมันจะหลั่ง สารไม่ดีตัวหนึ่งครับลงมาจากล่างจากสมองมันจะหลั่งออกมาเลย มันก็จะไปสู่ที่กระเพาะก่อน มันจะหลั่งไปสู่ที่กระเพาะเกิดอะไรในกระเพาะจะเกิดกรดขึ้นมาครับปืด ทำให้เราเป็นโรคกระเพาะมั่งกรดไหลย้อนมั่งอะไรมั่งนี้ครับ สมองนี่แหละมันหลั่งสารตัวนั้นออกมาสารไม่ดีนะครับ แล้วถ้าเกิดมันหลั่งออกมาแล้วเสือกไม่ลงกระเพาะมันไปลงที่อื่นครับไปตามแขนขาร่างกายลำตัวเพราะกระเพาะเพราะสมองมันจะเชื่อมไปหมดทั้งตัวเลยนะครับเข้าลูกตาเข้าหูเข้าจมูกมันหลั่งออกไปครับ ไอสารนี้เป็นสารสิ่งไม่ดีทำให้เกิดโรคสารพัด นะครับ สารตัวนี้โคตรอันตรายเลยครับเกิดจากความเครียด เกิดจากความซึมเศร้านะเกิดจากสมองหดตัวครับโอ้โหอันตรายโคตรมันหดเพราะอะไรวะ มันร้อนจัด สมองแม่งร้อนจัดมันหดเลยครับฟับ เห็นไหมครับ เราต้องทำให้มันอุ่นให้ได้ครับ แล้วทำไงอ่ะคลิปพลิกชีวิต4 1 2 3 4 5มีวิธีสอนใช้น้ำแข็งโปะตาเข้าไปอยู่เข้าไปชมนะครับ ใช้อุณหภูมิความเย็นครับโปะเบ้าตาเพื่อให้อุณหภูมิของสมองนั้นลดลงทำให้เส้นที่หดตัวนั้นค่อยๆคลายออกครับ ทุกอย่างก็จะดีขึ้น แต่มี limit ในการทำนะไม่ใช่ทำเล่นทำไปเรื่อยเปื่อยนะครับมันจะมี ไม่เกิน1 นาทีเย็นแค่ไหน อาจารย์ผมสอนหมดต้องเข้าไปชมก่อนทำนะเพราะถ้าเกิดสมองเย็นเกินไป จากที่อุ่นๆแม่งเสือก ต่ำกลายเป็นเย็นเอา สวยเลยนะสมองเย็นเกิดอะไรขึ้น มันก็จะทำให้เราเชื่องชามึนโงนเงนเดินไปไหนเซเซ ต้องแก้ไขในการทำให้มันอุ่นขึ้นแก้ไขไงไปตากแดด <laughs> คุณต้องไปตากแดดนะครับยืนตากแดดอย่างนั้นแหละจนกว่าคุณจะรู้สึกว่ามันอุ่นขึ้นนะครับเดี๋ยวไปฟังอาจารย์ผมพูดรับรองโอ้สาระดีนะคลิปพลิกชีวิต6เร็วๆนี้นะท่านผู้ชมจะได้รู้สาระที่แบบแน่นของผมยังไม่แน่นหรอกผมรู้เท่าที่รู้เท่านี้แต่ก็มาเกริ่นให้ฟังก่อนนะครับ อารมณ์ อากาศอันสุดท้ายแล้วอากาศนี่มันหลบหลีกเลี่ยงได้นะเราก็อย่าไปอยู่ในที่ที่มันอากาศไม่ดีเท่านั้นเองครับเช่น เขาสูบบุหรี่กันเต็มเสือกเข้าไปนั่งคุยกับเขา เขาสูบบุหรี่ควันขโมงเลยในผับในบาร์เสือกไปนั่งเล่นอยู่ในบาร์ในผับกับเขา นั้นเอาตัวเข้าไปในสิ่งที่มัน ไม่ควรจะไปนะครับเข้าไปในโต๊ะสนุกโอ้โหควันบุหรี่เต็มเลยอะ ไม่ใส่แมสด้วยเรียบร้อยครับทุกวันทุกวันไม่รอดมะเร็งถามหาปอดถามหาปอดติดเชื้อสารพัดโรค อากาศนะครับ ขับรถในเมืองหลวงใหญ่ครับแมสไม่ใส่ติดควันฉุยโอ้โห อยู่ในโรงงานอยู่ในโรงเลื่อยไม้ไม่ใส่แมส เลื่อยเข้าจมูกกลายเป็นติดเชื้อในปอดโอ้ย ติดเชื้อราในสมอง อากาศหลบหลีกเลี่ยงได้ครับนี่ไง ธรรมชาติริมน้ำโคตรสดชื่นเราก็ต้องหาแบบนี้นะครับที่อยู่ของเรา แล้วถ้าเกิดเราทำงานหลบหลีกก็ไม่ได้เลยผมต้องมาทำงานเกี่ยวกับไอ้พวกนี้ต้องเจอมันก็ใส่แมสสิ แล้วช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่ปล่อยจมูกโล่งโอ้ยอึดอัดใส่แล้วอึดอัด ใส่แล้วอึดอัด ถ้าไม่ใส่แล้วตายอ่ะ ก็ต้องใส่ใช่ไหมโธ่ ตีด้วยกระโถนต้องเข้าใจนะครับเราต้องรู้จักป้องกันนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นอากาศป้องกันง่ายที่สุดเลยนะครับโอ้ยผมอยู่เชียงใหม่แม่งมันก่อไฟเผาอะไรกันโอ้โหฝุ่นมาเต็มเลยผมไม่รู้จะแก้ไขใส่แมสสินะใส่แมสปิดประตูหน้าต่างป้องกันเข้าเพราะว่าเราก็ไม่รู้ทำยังไงเนี่ยใช่ไหม <coughs> เราก็ต้องป้องกันตัวเองไปก่อนนะครับ ใส่แมสดีที่สุดนะครับโอเคเนาะอารมณ์อาหารอากาศ3อย่างนี้แหละที่แม่งทำให้ชีวิตเรานั้น มุ่งไปสู่โรคภัยไข้เจ็บได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนะอาหารบอกนะกินได้ไม่เกิน3มื้อนะ ดีที่สุด1มื้อ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยก็2มื้อ นะครับ3มื้ออย่า แต่กินได้ <coughs> นะอย่าทำแต่กินได้นะ3มื้อนะครับ แล้วระหว่างกลาง3มื้ออย่าไปกินนะฮะกินได้แค่น้ำปานะที่มันไม่บด ไม่เคี้ยวอ่ะกินเป็นน้ำเข้าไปนะครับแล้วไม่เป็นเบาหวานเดี๋ยวเอาเรื่องของคุณคุณจะไปรู้เหรอถ้าคุณไม่กินมันก็ไม่เป็นนะใช่ไหมไม่กินน้ำหวานมากเกินกินไวตามิลและตาซอยมันมีความหวานใช่ไหม ผมไม่เป็นเบาหวานเนี่ยเอา ก็มันอยู่ที่คุณไงคุณหิวอ่ะทำไงคุณก็หลบหลีกเลี่ยงแล้วคุณจะกินอะไรก็ได้ที่ไม่หวานก็ว่ากันไปนะครับถ้าไม่กินเลยมันก็ดีไงใช่ไหม คุณก็ต้องไป ใช้ปัญญาของคุณคิดนะครับ โอเคไหมเรื่องอาหารนี่สำคัญนะทำให้เกิดโรคสารพัดเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> อารมณ์โอ้อารมณ์นี่หลบหลีกเลี่ยง จัดว่ายากมากนะครับเพราะว่าเราต้องไปเจอสังคมแบบนี้นะเกิดการถกเถียงเกิดการข้อพิพาทเกิดการโต้เถียง ทะเลาะเบาะแว้งอะไรทั้งนั้นทำให้สมองคุณนั้นโดนกระทำนะครับมันก็เกิดความเครียดไอ้ตรงนี้รักษายากนะเนี่ยความเครียดเพราะมันต้องใช้สติต้องนั่งสมาธิอ่ะ ผมกับอาจารย์นี่นั่งสมาธิทุกวันครับ การนั่งสมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งนานครับ10 20 30 นาทีไม่ใช่ครับ แค่นิ้วงอครับฟับแค่งูแลบลิ้นแค่ ช้างสะบัดหูเร็วมากนะครับ ต้องนิ่งไม่คิดอะไรเลยครับ เดี๋ยวสอนให้วิธีนั่งสมาธินะนั่งจนไม่คิดอะไรเลยครับถ้าคิดใช้ไม่ได้ต้องดึงกลับมานะครับนั่งจนไม่คิดอะไรเลยนะครับแค่คุณไม่คิดอะไรเพียงแค่30วินาทีครับปึ๊ด นั่นแหละครับ นั่นแหละเพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้าจะไปต่อเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวจะสอนให้นะครับ นี่ก็คือเอาเนี่ยเห็นไหมเลอแล้วเนี่ยไปกดท้องมาเมื่อเช้ากดปุ๊บเลอออกมาเป็นก๊าซคาร์บอนเนี่ย <coughs> เนี่ยครับ <coughs> มันช่วยได้เยอะนะครับ อะไรวะเมื่อกี้อารมณ์เนาะอาหารอารมณ์ไปแล้วอากาศง่ายเลยเนาะอากาศก็บอกนะเนาะทั้งหมดก็3อย่างนะครับวันนี้น่าจะมีประโยชน์ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมนะครับพลิกชีวิต6เร็วๆนี้นะเดี๋ยวเตรียมตัวชมพลิกชีวิต6วันนี้มาเกริ่นให้ฟังนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรให้ดูเป็นชิ้นเป็นอันเลยเนาะแต่ได้ให้รู้ไปก่อนนะว่านี่แหละ คือขุมทรัพย์ทางปัญญาในด้านการรักษาร่างกายของเราให้มีอายุยืนยาวนานนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนอย่าลืมไปกดติดตามนะครับใครชอบรายการอย่าลืมสนับสนุนรายการตามหมายเลขบัญชีนี้ครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ แล้วเจอกันนะครับ อย่าลืมนะพลิกชีวิต 6 เร็วๆนี้นะครับ ส่วนเรื่องหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นอะไรพวกนั้นโอ้ยเต็มเลยนะลงไปดูนะครับ ปวดสะโพกร้าวลงขาชาฝ่าเท้า ปวดคอร้าวลงแขนชาฝ่ามือชานิ้ว มีสอนหมดหายจริงๆนะครับ คนทำหายเป็นพันก็เข้าไปดูได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม โอ้ยอากาศดีแท้ ไปละ